สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ บทนิยามของฟังก์ชัน มีความต่อเนื่องที่จุด x เท่ากับ a บทนิยามของ ฟังก์ชันต่อเนื่องที่จุด x เท่ากับ a ในหนังสือหลายเล่มนะอาจจะพูด แตกต่างกันนะแต่ว่าส่วนใหญ่จะคล้ายกันมาก บทนิยามอันแรกเรามาดูกันนิดหนึ่งว่ากล่าวไว้ยังไง แล้วก็มีข้อสังเกตนะว่ารัดกุมหรือนะไม่รัดกุมอย่างไรนะ เพื่อจะได้เปรียบเทียบกับ บทนิยามของฟังก์ชันต่อเนื่องที่จุด A ในหนังสือแคลคูลัสหนึ่งกัน อันนี้ก็เป็น ตัวอย่างแรก นะของบทนิยาม ฟังก์ชัน f(x) มีความต่อเนื่องที่ x เท่ากับ a ก็ต่อเมื่อ อันที่หนึ่ง fa หาค่าได้ที่จุด x เท่ากับ a นั่นคือ fa มีค่า อันนี้ก็มีความหมายแฝงคือ a อยู่ในโดเมนของฟังก์ชัน f ลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a มีค่าเป็น L นะครับวงเล็บหาค่าได้นะในตำราก็หมายถึง L เป็นเลขจำนวนจริงนะ อันที่สาม fa เท่ากับ L หรือจะพูดว่าลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a เท่ากับ fa ก็มีความหมายเหมือนกันนะ อันนี้ก็จำแนก สามข้อ อันที่หนึ่ง a อยู่ในโดเมนของ f อันที่สอง ลิมิตมีค่า อันที่สาม ลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a เท่ากับ fa แต่นี้มาดูข้อสังเกตกันเขาบอกจากบทนิยามความต่อเนื่องของฟังก์ชัน จะเห็นว่าฟังก์ชัน f(x) ต่อเนื่องที่ x เท่ากับ a เมื่อ ค่าฟังก์ชัน ก็คือ fa และค่าลิมิต หาค่าได้ทั้งสองค่านะก็ความหมายเหมือนกัน และสองค่านั้นต้องเท่ากัน ก็คือขยายความสามอันนี้ แต่มีข้อสังเกตนะคำว่าข้อสังเกตนี้ไม่ได้บอกว่า บทนิยามผิดนะ เป็นแค่ข้อสังเกตเฉยๆว่า ถ้า f(x) ขาดคุณสมบัติข้อใดข้อหนึ่งในสามข้อดังกล่าว f จะไม่ต่อเนื่อง คำพูดนี้เนี่ยมันคลุมไปถึงครับว่าถ้าข้อหนึ่งไม่จริง ขาดข้อหนึ่งไปก็คือ A ไม่อยู่ในโดเมนของ f นะ มันจะตีความไปถึงคำว่าไม่ต่อเนื่องที่จุดนั้นด้วย นะ เพราะฉะนั้นอาจจะขยายความไปถึงว่าจุดนอกโดเมนทุกจุด f ไม่ต่อเนื่องที่จุดนั้นนะอันนี้ก็เป็นแค่ข้อสังเกตนะ ไม่ได้ชี้ว่า บทนิยามนี้นะถูกหรือผิดบทนิยามนี้ไม่เหมาะสมหรือเหมาะสมนะ บทนิยามอีกอันหนึ่ง นะเดี๋ยวเรามาดูว่า เหมือนกันไหมนะรัดกุมไหมนะ f เป็นฟังก์ชันที่นิยามบนช่วงเปิด เอ บี อันนี้พูดโดเมนฟังก์ชันชัดเจน นะ C อยู่ในโดเมนของ f พูดชัดเจน f ต่อเนื่องที่ x เท่ากับ c ก็ต่อเมื่อ หนึ่ง เอฟ ซี มีค่า นะครูบางคนอาจจะบอกว่าทำไมต้องมาพูดเน้นสองทีนะ ตัวนี้ก็ใช่ตัวนี้ก็ใช่ c อยู่ในโดเมนของ f ก็ต้องมีค่า นะแต่ว่า ขอพูดในแง่ของครูผู้สอนนะครูผู้สอนจำเป็นต้องเน้นให้นักเรียน ระมัดระวังว่าจุดที่เราจะตรวจสอบว่าต่อเนื่องหรือไม่นั้นน่ะ ต้องอยู่ในโดเมน ต้องมีค่านะ ข้อสอง ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a หาค่าได้นะข้อสองนี้ก็เหมือนกันข้อสามก็เหมือนกัน ลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ a ของ f(x เท่ากับ fc นะ นะก็แปลว่าบทนิยามนี้รัดกุมมากนะ c อยู่ในโดเมนและโดเมนก็เห็นชัดๆอะช่วงเปิด เอ บี นะ เพราะบทนิยามคนนี้ก็เห็นชัดเจนมาก แต่พออ่านใต้ข้อความบทนิยามบอกถ้าฟังก์ชัน f ขาดคุณสมบัติข้อใดข้อหนึ่งแล้ว f เป็นฟังก์ชันไม่ต่อเนื่องที่ x เท่ากับ c นะความหมายนี้เนี่ยนะ คงไม่ถึงข้อหนึ่งนะนะอาจจะพูดให้ละเอียดชัดเจนว่า ข้อสองไม่จริงหรือข้อสามไม่จริงจึงจะได้ว่า ฟังก์ชันไม่ต่อเนื่องที่ x เท่ากับ c นะ เพราะว่าข้อหนึ่งกับคำว่า c อยู่ในช่วงเปิด เอ บี เนี่ยมันชี้ให้เห็นแล้วว่า ข้อหนึ่งมันต้องถูก อยู่ในโดเมนก็ต้องหาค่าได้ เพราะคำว่าข้อใดข้อหนึ่งไม่จริงนะก็น่าจะหมายถึงข้อสองกับข้อสาม อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตนะมาดูเนี่ย ต่างประเทศบ้างนะ ฟังก์ชัน f ต่อเนื่อง นะ เมื่อ fc มีค่า ก็ c อยู่ในโดเมนของ f อะนะ ตำราทั่วไปเขามักจะพูดสั้นๆพอสั้นมากๆแล้ว นะคนก็ลืม ความหมายตัวนี้คือ c อยู่ในโดเมนของ f แหละลิมิต เมื่อ x เข้าใกล้ a ของ f(x) เท่ากับ fc นี่แปลว่าคลุมข้อสองกับข้อสามนะก็ไม่เป็นไรนะใช้ได้ นั่นก็มีความหมายแฝงแล้วนะ c อยู่ในโดเมนของ f นะ อันนี้ก็เป็นบทนิยามอีกอันหนึ่ง ฟังก์ชัน f ส่งจาก x ไปยัง y ถ้าเงื่อนไขต่อไปนี้นะเขาบอกว่า f(x) เนี่ยต่อเนื่องที่ x ศูนย์ถ้า f(x ศูนย์มีค่า หรืออยู่ในโดเมนของ f เห็นไหมตำราต่างประเทศเขายังเน้นเลยเนี่ยพูดอย่างนี้เน้นอย่างนี้นะมีค่าก็หมายถึง x ศูนย์อยู่ในโดเมนของ f มันตำราภาษาไทยพูดซ้ำสองครั้งไม่เป็นไรหรอก ลิมิตมีค่านะและยังเน้นอีกนะในโดเมนของ f ลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ x ศูนย์เท่ากับ f(x ศูนย์ สามข้อเหมือนกัน และเน้นมากด้วย f มีค่าหมายถึงอยู่ในโดเมนนะอันนี้ก็เป็นนะอีกบทนิยามหนึ่งนะที่ขีดเส้นใต้ตัวนี้ก็ไปเปิดดูได้เลยนะ เขาพูดว่าอย่างนี้ f ต่อเนื่องที่ x เท่ากับ a สอดคล้องเงื่อนไขสามข้อ fa มีค่าก็แปลว่า a อยู่ในโดเมนของ f นะอย่างเงี้ยหมายถึงตัวนี้จริงๆนะ a อยู่ในโดเมนของ f ก็แปลว่า fa มีค่า ลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ a ของ f(x) มีค่านะคำว่ามีค่านั้นน่ะนะต้องหมายถึงมีค่าเป็นจำนวนจริงนะ อย่าไปพูดกันว่ามีค่าเป็นบวก infinite หรือลบ infinite ไม่จริงนะคำว่าลิมิตมีค่านั้นน่ะหมายถึงมีค่าเป็นจำนวนจริงนะก็ย้อนกลับไปดูคลิปลิมิตของฟังก์ชันได้ ข้อสามลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a ของ f(x) เท่ากับ fa ก็แปลว่าสามข้อเหมือนกันนะโดยรวมก็จะพูดสามข้อคล้ายๆกันอย่างนี้แต่ในบทนิยามนี้เนี่ยก็จะมีข้อสังเกตนิดนึงนะบอกว่าเขาพูดว่านะฟังก์ชันไม่ต่อเนื่อง มีเงื่อนไขอะไรบ้างที่บอกฟังก์ชันไม่ต่อเนื่องเนี่ยเงื่อนไขที่หนึ่งจริงแต่สองไม่จริงก็อันนี้ก็เข้าใจง่ายแหละนะ fa มีค่าก็คือ a อยู่ในโดเมนแต่ลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ a ของ f(x) ไม่มีค่าก็ไม่ต่อเนื่องอันนี้เข้าใจง่ายแต่ข้อ b นั้นน่ะในที่นี้ไม่ได้บอกว่าบทนิยามในหน้านี้ถูกหรือผิดนะเป็นแค่ข้อสังเกตให้เห็นแค่นั้นเองว่าเขาพูดว่าสองเป็นจริงก็ไม่เป็นไรลิมิตมีค่านะหนึ่งไม่จริงนะหนึ่งไม่จริงเนี่ยมันหมายถึง a ไม่อยู่ในโดเมนฟังก์ชันแล้วนะ a ไม่อยู่ในโดเมนฟังก์ชันนั่นน่ะเราไม่ควรจะพูดถึงตัว a ด้วยซ้ำไปนะส่วนข้อ c ก็ธรรมดาแหละนะหนึ่ง สองจริงสามไม่จริงทุกคนคุ้นเคยอยู่แล้ว หนึ่งจริงสองจริงสามไม่จริงก็ไม่ต่อเนื่องอันนี้ตำราทุกเล่มพูดอย่างนี้เหมือนกันหมดนะ สังเกตดูว่าบทนิยามนะภาษาไทยสองบทนิยามภาษาอังกฤษสามบทนิยามนะ ใกล้เคียงนะแตกต่างกันเล็กน้อยโดยรวมถูกนะแต่ว่า มีคำพูดหนึ่งที่ อาจจะไม่ได้กล่าวถึงคำว่าไม่ได้กล่าวถึงก็หมายถึงว่า เราไม่ได้อ่านข้อความพวกนี้เป็นตำราทั้งเล่มว่า ก่อนที่เขาจะมาถึงคำว่าลิมิตตัวนี้เนี่ย เขาได้พูดถึงไหมว่า A ต้องเป็นจุดลิมิตโดเมนของ f นะ แต่นี้ตำราแคลคูลัสหนึ่งที่เราเรียนนั่นน่ะ ต้องกำหนดบทนิยามให้รัดกุมนะก็เลยจำเป็นต้องพูดถึงคำว่า A เป็นจุดลิมิต ของโดเมนของฟังก์ชัน f นะ อันนี้คือหนึ่งหน้าจากคลิปในเรื่องของบทนิยามลิมิตของฟังก์ชันนะ ก่อนที่จะมาถึงตัวเนี้ยนะ ละเอียดนิดนึงก็คือ A ต้องเป็นจุดลิมิตหรือจุดเกาะกลุ่ม accumulation point ของโดเมนของ f นะ A จะอยู่ในโดเมนของ f หรือไม่ก็ได้อันนี้หมายถึงว่า บทนิยามของลิมิตธรรมดาแต่ในเรื่องของความต่อเนื่อง A ต้องอยู่ในโดเมนของ f เราจึงจะตรวจสอบ นะ นะส่วนตัวนี้ก็นะบทนิยามธรรมดานะเคยพูดไว้ในคลิปที่ผ่านมานะบทนิยามของลิมิตนั่นแหละนะ อันนี้ก็บทนิยามของ จุดลิมิตจุดเกาะกลุ่ม accumulation point นะก็เตือนว่าตำราแคลคูลัสหนึ่งนั้นนะพูดละเอียดมากก่อนจะมาถึงลิมิตตัวนี้ นะจากลิมิตตัวนี้เดี๋ยวจะไปเรื่องความต่อเนื่องเนี่ยนะ ต้องพูดถึงคำว่าจุดลิมิตก่อน นะ เพราะการเขียนอย่างนี้เนี่ยแฝงความหมายว่า A จะต้องเป็นจุดลิมิต อันนี้เอามาจากในหนังสือแคลคูลัสหนึ่งเลย อันที่หนึ่งเนี่ยต้องเน้นว่า f เป็นฟังก์ชันจากโดเมน f ไปยัง R ในหนังสือกระดาษเขียนดีเฉยๆนะแต่ตอนนี้ นะเน้นให้เห็นชัดว่า f ส่งจากโดเมนของ f ไปยัง R เนี่ย โดเมนของ f เป็นสับเซตของจำนวนจริงเห็นไหมพอเป็นตำรากระดาษพูดขนาดนี้พูดละเอียดมาก เน้นว่า A ต้องอยู่ในโดเมนของ f นะ เน้นว่า A ต้องเป็นจุดลิมิตโดเมนของ f นะเน้นต้องสี่เน้นกว่าจะพูดถึงว่าฟังก์ชันต่อเนื่องที่จุด A หมายถึงอะไร f มีความต่อเนื่องที่ x เท่ากับ a หนึ่ง fa มีค่า นะใครจะว่าเชยก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ครูผู้สอนกลัวนิสิตกลัวเด็กนะหลงลืมก็ ยืนยันอีกทีหนึ่ง fa มีค่า ลิมิต fx เมื่อ x เข้าใกล้ a มีค่า นะ อันที่สาม ลิมิตกับค่าฟังก์ชันต้องมีค่าเท่ากันนะตำราส่วนใหญ่มักจะพูดอย่างนี้นะเงื่อนไขข้อใดข้อหนึ่งไม่จริง f ไม่มีความต่อเนื่องที่ x เท่ากับ a นะเน้นเลยนะเราสนใจ จุดที่อยู่ในโดเมน f ตัวนี้เกิดก่อนสนใจกรณีนี้เท่านั้นนะ แต่นี้คำว่าเงื่อนไขข้อใดข้อหนึ่งไม่จริงนั้นน่ะนะถ้าพูดให้ละเอียดก็ต้องพูดแบบสีเหลืองว่า ถ้าเงื่อนไขข้อสองไม่จริง หรือเงื่อนไขข้อสามไม่จริง f ไม่มีความต่อเนื่องที่ x เท่ากับ a นะเหตุผลก็คือมันเกิดตั้งแต่เนี้ย a อยู่ในโดเมน f หนึ่งมันก็ต้องจริงอะสิสองอันนี้มันไปด้วยกัน f เป็นฟังก์ชันนิยามบนช่วงปิดลบสองถึงสองสูตรคือ ในช่วงปิดลบสองเปิดลบหนึ่งสูตรเป็น x บวกหนึ่ง ปิดที่นี่แล้วตรงนี้เปิด f ลบหนึ่งมีค่าเป็นหนึ่งปลอดจุดละ ในช่วงเปิดลบหนึ่งถึงปิดหนึ่งนะสูตรคือ x บวกหนึ่ง ก็ได้เส้นตรงเส้นนี้ นะ ในช่วงเปิดหนึ่งปิดที่สองนะเป็นเส้นตรงเส้นนี้ เปิดก็แปลว่าไม่รวมจุด เรามาตรวจสอบกันว่าต่อเนื่องไม่ต่อเนื่องที่จุดใดด้วยเหตุผลอะไรบ้าง ที่จุดศูนย์ที่ x เป็นศูนย์ฟังก์ชันมีค่าข้อหนึ่งผ่านแล้วนะ f ศูนย์เป็นหนึ่ง ลิมิตด้านซ้ายลิมิตด้านขวามีค่าเป็นหนึ่งข้อสองเป็นจริง ข้อสามมันเท่ากันด้วย นะก็แปลว่า f ต่อเนื่องที่จุด x เท่ากับศูนย์ ต่อไปที่จุด x เท่ากับลบหนึ่ง ข้อหนึ่ง f ลบหนึ่งคือหนึ่ง ข้อสองนะลิมิตด้านซ้ายด้านขวามีค่าเป็นศูนย์ แต่ข้อสามไม่จริงมันไม่เท่ากัน พอไม่เท่ากันก็ไม่ต่อเนื่องที่ x เท่ากับลบหนึ่ง ต่อไปที่จุด x เท่ากับหนึ่ง f หนึ่งมีค่าเป็นสอง นะแต่ลิมิตไม่มีค่าเพราะว่าด้านซ้ายกับด้านขวาไม่เท่ากัน นะ ข้อใดข้อหนึ่งไม่จริงข้อสองไม่จริงมันก็ไม่ต่อเนื่องที่ x เท่ากับหนึ่ง นะตอนนี้ก็ให้เห็นว่าบทนิยามของ ฟังก์ชันมีความต่อเนื่องที่ x เท่ากับ a นะใช้บทนิยามยังไงกำหนดบทนิยามยังไง ตำราส่วนใหญ่จะพูดคล้ายกันนะแต่ตำราแคลคูลัสหนึ่งนั้นนะนะเป็นตำราที่ใช้อ้างอิงกันนะ ก็ต้องเน้นว่าเวก่อนจะหาลิมิตนะ x เข้าใกล้ a a ต้องเป็นจุดลิมิตก่อน ก่อนจะตรวจสอบว่า f ต่อเนื่องที่ a ไหม a ต้องอยู่ในโดเมนของ f ก่อน มีเงื่อนไขที่เป็นจริงก่อนการตรวจสอบทีละขั้นทีละตอน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไม่ควรถามนะมีฟังก์ชันอย่างนี้แล้วนะ a เป็นฟังก์ชันนิยามบนช่วงปิดลบสองถึงสองโดเมนชัดเจนละ สูตรกำหนดชัดเจนละ สิ่งที่ไม่ควรถามก็คือ ของที่อยู่นอกโดเมนไม่ควรถามว่า ต่อเนื่องและไม่ต่อในจุดนี้นะเพราะมันขาดคุณสมบัติตั้งแต่บรรทัดแรกคือ มันไม่อยู่ในโดเมน f ก็ไม่ควรจะพูดถึง ตอนนี้มาถึงหน้าสุดท้ายละ หนังสือแคลคูลัสหนึ่งที่เราใช้กันนั้นน่ะละเอียดมากก็คือ ก่อนที่จะ หาค่าลิมิต ต้องผ่านขั้นตอนที่หนึ่งก่อนคือจุดนั้นต้องเป็นจุดลิมิต ของโดเมนของ f การหาลิมิตโดยบทนิยามนะมีให้ดูพอสมควรนะถึงแม้คำนวณจริงจะใช้ แทนค่าบ้างคำนวณบ้างเนี่ยบทนิยามนั้นไว้อ้างอิง เพราะฉะนั้นการจะดูว่าลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a มีค่าเป็น L a ต้องเป็นจุดลิมิต a อยู่ในโดเมน f หรือไม่ก็ได้ อันนี้อยู่ในกรอบของลิมิตฟังก์ชันธรรมดานะ แต่พูดถึงความต่อเนื่อง ตัวนี้ต้องเป็นจริงก่อนก็คือสนใจจุดที่อยู่ในโดเมนของฟังก์ชัน นะแล้วค่อยตรวจสอบข้อสองข้อสาม เนื้อหาในคลิปนี้นะคงเป็นประโยชน์กับนิสิตทุกคนนะที่ใช้ตำราแคลคูลัสหนึ่ง สวัสดีครับ